สบายดีพี่น้องมัดสุขุสุคนจ้ามื้อนี้ก็มาพอกับช่องสติ๊กคือเก่าเนาะพี่น้อง มาเก็บผักกระโดนพี่น้องบ่มีผักกระโดนเนี่ย <laughs> พาพี่น้องมาเก็บผักกระโดน มีแต่ผักกระโดนแก่ๆพี่น้องก็เลยบ่ได้ดอกมื้อนี้ยังได้ผักกระโดน ยังได้ผักกระโดนกินกับลาบปลาพี่น้องมื้อนี้ก็ ออกมาหาซ้ายก็บ่ได้ต้นเบลอเบลานี่นี่พี่น้อง ต้นเบลออยู่แต่ว่ามันบ่มีใบอ่อนนะพี่น้องมีแต่ใบแก่ๆเพราะว่าช่วงนี้มันก็ มันยังบ่ทันได้หล่นใบบ่ทันปลงนะพี่น้องต้องรอมันปลงก่อน มาเบิ่งต้นนี้พี่น้อง ต้นนี้ก็บ่มีนี่ ต้นใบแก่ๆนี่พี่น้อง ช่วงนี้เพราะว่ามันใบมันบ่ทันได้ ได้ปลงใหม่นะพี่น้องต้องรอมันปลงใหม่นะ นี่ต้นเบ้อเร่อเลยนะพี่น้อง แต่ว่ามันบ่มีนะ ผู้ใหญ่เราอยากกินผักกระโดดแล้วอะ เดี๋ยวจะไปหาอยู่ไสเนาะบัดนี้ มันบ่มีเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้อง มันสิมีเฮ็ดให้มีก็บ่มีเด้ สิได้แต่ผักกะเดานั่นล่ะพี่น้อง ยังมีอยู่ต้นมันแต่มันบ่มีมันยังบ่ทันได้หล่นใบหั้นนะ ทักทายพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาว จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้สาวติ๊กบ้านนา ชาแนล นี่เด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้สาวติ๊กบ้านนาเด้อพี่น้อง สู้ต่อไป มอเตอร์ไซค์ติ๊กอะ ขี่มอเตอร์ไซค์มาพี่น้อง มื้อนี้ก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็สิ อันน่ะพี่น้องอะ อันนั้นน่ะ บ่ได้ผักกระโดนพี่น้อง โอ๊ย บ่ได้เอาขากล้องมาพี่น้องเอ้ย ไปหาเลาะเก็บผักกระโดนพี่น้อง ลมบ่อยๆทางบ้านสติพี่น้องเอ้ย แล้วมื้อนี้ใครแน่มื้อนี้ยังว่าบ่ลมแรงเท่าไหร่ แต่ว่ามันแดดอะนะ นี่สติก็สิเก็บผักกระเดา ผักกระเดาเนาะให้พอเราอยากกินนะพี่น้อง คนเฒ่าแล้วจะกินกับลาบปลานะพี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง ผักกระเดาก็กำลังสิเริ่มร่นน่ะนะพี่น้องเนี่ยมันก็เริ่มแล้วล่ะ นี่ ส่ำนี้แกก็กินบ่หมดแล้ว เอาไปทำอะไรรู้บ่พี่น้องเอาไปเผาไผ่ แกก็กินนะ ที่ก็กินคือกันเผาไผ่นิดนึงนะพี่น้อง เผาไผ่ใส่ให้มัน นี่ นี่พี่น้อง ต้นผักกระเดาเดี๋ยวมันก็เป็นหมากเนาะพี่น้องมันกำลังเริ่มหล่นใบหั่นนะ ตอนนั้นว่า นี่พี่น้องสติ๊กเกอร์มา กินกับลาบปลาแซ่บ ตอนนั้นมันก็เริ่มร่นใบพี่น้องมันก็ ทางเมืองของสติกเกอร์พี่น้อง ไปพี่น้องเมื่อ โอ้โอ้ วัฒนาไปได้ขี่รถแบบนี้ค่ะ ไปจ้ะ ทางบ่ดี ทางยาก ทางรถสิบล้อมันขนดินพี่น้อง เขาจกสาขนดินมาขาย นี่ ลาบปลาพี่น้อง ที่ลาบปลากันนะ
ผ่าน
อืม ร้านชายก็นั่งเผาอยู่ คือว่าเหนียวแต่เท
เนี่ยแล้วประทัดใส่ประน้ำนี่ นี่ประทัดใส่น้ำประแดกประทัดชุกมันจริงใส่มันบ่พอประแดก มันบ่คักมันบ่พอประแดก เนี่ยเลยเด้ มันบ่พอน้ำนี่
เฮ็ดหน้าเนี่ย
งั้นเราจะใช้ที่ประแดกมันจะใส่
ไปตกเอาใหม่บ่
บ่นะน้ำชุกแห้งต้มบ่ได้ มันเนี่ยผม อันเดียว
จักโต้ยพอปะ
สิบ
กระดูกกระเดี่ยมบ่ได้ต้ม
บ่เห็นตัวผักใส่เลยปีงมันน่ะคำผักแค่นี้
เออ
แต่ผักหน้า
ว่าไปไหนเนาะ
ลาบปลา
เขาลวกแล้วก็นี่จะคั่วเอา
บ้านพี่น้อง
ใส่เลยใส่เบิ่งอุ้ยลายพุ่นออกเบิ่งเอาใส่ ทำที่ผสมบ่
ตาโนก็น่าลากินอยู่ค่ะ
ก็บอก
อืมอืม
ถ้ากินลาบปลาเด้จ้ะ น้ำตกก็คือในเดียว
อืมใช่คนต้ม
ใส่เบิดแล้วยังเลือกเท่านี้
อืมมันบ่พอน้ำพอหลาป้าลาย
พ่อ
อืมพ่อจะยังไม่ได้พงเนาะ แต่เป็นคนมันแตกออกมา
เพราะว่าต้มใหม่บ่ก็ได้บ่ พอลงหันแล้วสาเมียน
ป้ายบ่วงเสือ
อืม
ที่บอกมาใส่
ตาโนก็นั่งทาเด้
แต่เป็นคนมันเขากันมันยังประเภทภาษาไทย
ขูดเรื่องนี้อันนี้ขูดของย่างข้าวตัวนี้
ที่มึง ประเภทภาษาไทยเอามา มาเอา ประเภท
วิธีการลาบปลาพี่น้องเอ้ย
ห้องไปใส่นะ
แล้วเรียกประเภทของห้องมันเดียวกัน
ช่วยมาเลย เพราะนั่นคืออย่ามันเจ็บอีพวกอู
ใช่เพราะว่าช่วยไม่ได้ช่วยนะ
นั่นแหละในลุมอันนี้พวกลูกคนในเถิง
พอปนกันเด็ดไปใส่แน่ๆก็ได้พอ
ก่อนจะตีก่อน
หน้ายังแข็งอยู่เลยหั่นเลย
อืมแต่มาทำตีมัน
เสียใส่ผักให้แข็ง
อันนั้นมันหนึ่งมาใช้เอา
เอ้ย
เอ้ย
ไปเอาน้ำต้มในตะกร้า
เออตะกร้ากอะไรกันมันทุก
ไปเอาไปลงไปนี่ยกขึ้น
อืมเอาไปเลย
ถอกน้ำต้มตะกร้าหนัว
อืม
ยังบ่พอบ่ประเดี๋ยว
เดี๋ยวมันจะใช้จะน้อย มันบ่รับมันดีเลย อืม
บอกเอาทำ
มันจะน้อยนะน้ำจะน้อยพอ
ทำหนึ่ง เอาประมาณนี้พอ
เออ
เพราะในตะกร้าน้ำ
ชื่อไอ้ใส่หาติ
อืม
เพราะเอาโหลดนะ
ลาบปลา
ผักกระเดากับเผาไผ่ได้พี่น้องนี่เผาไหมเลยละ คอนตัวตัว
อืม
ผักกระเดาเผาไหมกินกับลาบปลาจ้า นี่ดีที่ ไม่ได้เคยกินบางนะแบบอาหารแบบนี้ กินลาบปลาพี่น้อง ชีวิตบ้านนอกพี่น้อง ทุ่งไร่ทุ่งนาลาบปลากินเย็นสบาย
อืม อืม
มาดูไว้ มาไว้
อืม เอาห้อง ให้ดีนะ
มาได้พี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ ทักษะเสียเวลา พักกระเด้าไปเถอะโอ้ย บอกพวกไปอีก คอยรับภาพเยอะเลย นะฮะ ก้มไปแล้ว
คมเหรอ ว่าพี่ไป วันนั้นเลือดดอกมันนะแม่งมันกินจะดีไปแล้ว คือหมูไปไทย
กินแม่จ้ะ
เฮ้ เฮ้ เฮ้
อืมเอาไปเลย
อุ้ยเฮ้เฮ้
นี่ขอแจกดิ
อืม
เขาเอากินเจ็ดอ่ะ
อืม 我就买，我拍拍你知道。
ลาบปลาพี่น้อง มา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 กินน้ำกันลาสวัสดีแซ่บ
ว่าเป็นเข้มเกลือเข้มหรือเปล่า ฮะ
อืม อืม ตายอยู่
อืม
มันคือกลัว
อ่ะ
ตายกี่กว่าแล้วมันใหญ่นะล่ะ
มันอยากให้
ฮะ หัวออกอืม
เป็นได บ่ได้ช่วยงานที่สาวคน กับกินหอด
อืม
กินเนี่ย
ไม่อยาก ไม่อยากมาด้วย
เป็นสู้แกสัก
นอนเนี้ย น้องไผ่เพื่อน
เฮ้ย
คือน่ะแต่ว่าน้องไผ่แต่ว่าน้องดอก ไม่ผู้ท่าบึง
มันช่วยกันห้องเหรอ
บ่แหละมึงก็เจ้าคนน่ะ
มันพูดแล้วมันพูดกัน
มึงก็เบิ่งคนคือกัน
มันจันแน่นอน
อืม
แม่เนี่ย
มันช่วยกันห้องเหรอ
มาแฝงเอาออกมา เอามา
มายายบอกนะมึง
อืม
จะไปอยากกินน้ำเหรอ
แม่
อยู่อยู่
อากูบิ สกูบิ
ฮะ
ขอเปล่า
มันเอากิน
เอ้า
ไปก็ไปล้างสิ
ฮะ
เอาไว้
เต็มมา
เอามาให้ได้กิน
เออนอน นอนเนี่ยเช้า
ให้
ก็ เลี้ยง เช้าก็ดอกไปแล้ว
ให้เหรอ
เดินมาเห็นหน้าน้ำ มาเห็นหน้าน้ำ
บอกว่าจะไม่รู้ ไม่ใช่ จะจะไป จะ ให้เงินให้เงินเสียเป็น คือ
ไอ้
เพื่อนให้เงินเสียเลยเสียเป็นแหล่เป็นแหล่คนมา
โอ้
จุมาแล้วเลย
นะเพื่อนเป็นแหล่เงินเป็นแหล่
ไม่ว่าจะมาวันนี้เลย มันพูดไม่ได้เนี่ย
มันมันจักเงินนะบ่ว่า
อืม
มันจักไปหาหา
ไม่เป็นบ้าหรอกไง
มันจักไปหาค่ะ
แล้วมันเลยพี่บ่าแบบเนี้ย
ไม้ใบพันธุ์ได้ลายมันตัวลาย
ไปให้วัดไปหาหน่อยพี่
อันนี้นี่
ไปดี ไปดีใจ สิบห้าพัน
พี่ความหลังที่ขอกันหลับป้า
จับมา ให้มันมันนี่นะไม่ละ เงินอันนี้
ลายไปได้ไปแช่
ไม่เจ้าพันถึงว่าไปสั่นพันหนึ่งเจ้าพันเป็นไร
ไม้พัน
พันหนึ่งพัน
กดสินะ
เป็นไข่เนี่ยเขาเบิกผิวตาแดง
เป็นหลักสนุย
ไอ้
นี่เนี่ย เออปลาให้มันให้มัน
แต่ว่าไม่ก็ล่าง
เฮ็ดเลย พอจะโบกเลยจะโบกก่อนเฮ็ด
เออล่างอีก
บ่ได้หรอกบ่ได้ให้หอนเฮ็ด
เอา รอชีวิตบ่นี่เดี๋ยวพี่ให้เอาท่า คนว่า
จ้าจะก็ได้นะเดี๋ยวนี้มึงแปลกหนังกันนะ อุ้ยอ่ะคือทำไมแบบของมันเศร้าเป็นที่จ่อไทย
เดี๋ยวจะบอกว่า คือละนะฮะมักให้ไปเผา มักเรียกโลดไปเผา จะฟ้องตั้งเขาตั้งเอาให้เจ้าตั้งเลยอาหารมันจะเพื่อ ตั้งเขาที่หนาม
คือแล้วเนาะ
อยู่หันหัวเสียคิดไหนวะ
เรื่องมันทำไม
เขาหมดมาก แต่มันยังเช้าเลย เรื่องนี้
อยากไม่อยากนะแม่เขาอยากแล้ว
เขาไม่อยาก จะเอาหามันมา มันจับเขากัน มันจะไปรีบไป
เออเฮ็ดเลย
แต่มันยังเช้าคือมันเอาโลกมันไม่อย่างนั้นแต่ก็ไม่นอน
ทำไม่นอนห้องได้เนาะ อยากเนี่ยมันอะไรแบบ
เย็นคือสนุกมันจุ่มเสียเลย
เพื่อนแม่ที่มีกระตุกกระติ
จะไทย
หัวนอนนะ
เพื่อนสาวเนาะ
พาฉันนอนแล้วมันลุกไปห้าห้องเหรอเนี่ยตอนนั่งห้องห้อง
อืม เดี๋ยวไป
แพ้บ่ นี่ ขึ้น
เรื่องคือมันจ้าง เขาเขา เออ
เฮ็ด บ่ได้เฮ็ด ยังใส่ โอ้ ขอกินจะพอ
ที่จะ ที่
โอ้ขอกินน้ำตาออกอ่ะ กินอะไร
แล้วจะกินทางกระจกหวานนี่ทางก่อน
อย่างเขา
เฮ็ดกินอะไร
จะพากันข้าว ข้าวบัวเอาเอาเอาเขาก็พ่อก็มา
เลือดจะหนีไปกันด้วยเนี่ย
เป็นเพื่อนใช่ไหม
ก็เขาค่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
ขึ้นขึ้นที่ ถ้าเขาเดี๋ยวจะไล่ค่ะ
เพื่อนดอกมันอะไรอ่ะลาป้าแน่
ไกลๆนะ
ลาหมูแน่ต้มป้าแน่
เนี่ยมาเลยเพราะว่าเราผ่านเจ็บ
เอาหมูมัน
อืม
อืมลาป้าครับ
เวียนกินอยู่ได้เด้อจะมาให้
เวลาแซ่บ
เพื่อไทย
เพื่อนพักนะ
เรื่องมา
ขอให้กินกับหมู
ถ้าเกิดอะไรมันจับ
คุณโม่ละละผ่าน
แล้วก็กินอยู่ไหน เออ เราไม่อยากเราไม่อยากหมู
ต้องไปจับหัวเธอเนี่ย
คนกับอะไรไปได้ เมื่อกิน อ่า
เราอะไรไปก่อน
คือฮะ
สาม เอาเอาให้ ขึ้นละ
โอ้ย
เฮ้ยมา
เสียเรื่องเสียเรื่อง
อืมจับไม่รู้
เฮ้ยน้อง
เฮ้ย อืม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 
เฮ้ยลงมา หนักมันมาไล่บ่
จักหนังได้บ่
ไปเลย
ไอ้ดาวไล่สด
ไอ้มันจับไม่
อืม
เออ
ได้อย่างนั้น พ่อเหรอ
สด ไม่สดสด
ปลาขึ้นแล้วมัน
อะไรอ่ะ
พอแล้ว
เช่าหรือเปล่าวะ
โอ้ยอย่างไรดี
ไม่ใช่
ให้ไม่ได้เขาไม่ได้ใคร
ไปใช้หละ
อืม
หลับป่ะพี่
เอา